บุ๋มปนัดดานำทีมจิตอาสาองค์กรทำดีลงพื้นที่จังหวัดอยุธยาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่คอยช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ประธานองค์กรทำดี ล่าสุดเจ้าตัวพร้อมทีมงานลงพื้นที่ลุยช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง คนชรา รวมถึงได้จัดเตรียมทำอาหารพร้อมถุงยางชีพ มอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพขณะลุยช่วยน้ำท่วมที่สูงเกือบถึงหน้าอก เพื่อนำสิ่งของไปมอบให้กับชาวบ้าน และภาพลงมือทำอาหารด้วยตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า โรงครัวเริ่มกันแต่เช้า ข้าวกะเพราไข่ต้มพร้อมถุงยางชีพ ให้ตามบ้านผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง อยุธยาแถวบางบาลน้ำท่วมขังมาหนึ่งเดือนแล้ว แม้ว่าระดับน้ำจะไม่สูงเท่าคราวก่อน แต่สำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ใช้ชีวิตลำบากมาก จึงควรได้รับการช่วยเหลือก่อนค่ะ มูลนิธิองค์กรทำดีขอบคุณผู้ร่วมสมทบทุนและร่วมทำบุญทุกท่านนะคะ อีกเป้าหมายหนึ่งที่เราต้องลุยไปให้ถึงที่ไม่ว่าน้ำจะสูงแค่ไหน คือผู้ป่วยติดเตียง เพราะกลุ่มนี้จะไปเจอหมอลำบากมาก ญาติก็ต้องเฝ้า ทางองค์กรทำดีเลยนำข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม แพมเพิร์ส อาหารกล่อง เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นในช่วงน้ำท่วมนี้ ณ อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำท่วมจุดนี้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ผู้ป่วยและผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางไปพบแพทย์ได้